สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของนิเคจีนฮั่งบ่ายนะครับ เบิ้ลทบอะไรไงเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับ จะมีแสดงให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เลขของวันพฤหัสเลข 76 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือ 76 ตั้งบวก 24 จะได้ 100 คือ 00 นะครับ แล้วก็ 76 ตั้งลบ 24 ได้ 52 นะครับ แล้วก็วันศุกร์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ส่วนพุธกับพฤหัสจะลงให้ทั้ง 4 ชุดนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าลงจีนให้ 3 วันนะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับ ส่วน วันพุธก็ 72 นะครับ มาเข้าห้างนะครับ ส่วนท่านที่จะกดในเว็บจริงก็อาจจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนมันมีก็ต้องเบิ้ลทบมาลักษณะนี้นะครับ พอเข้าใจนะครับ รอบแรกเข้าคือจะหยุดหรือจะตามต่อก็ได้นะครับ ส่วนถ้าไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอานี้เป็นไลน์ดีผมมาทักทายได้นะครับ ท่านใดจะรูดทุกวันก็ปีละ600 บาทครับ ใช่ครับปีละ600 บาท ปีละ600 บาทครับ แบ่งปันกันเอาไปรูดครับ ตามกันได้ทั้งปีครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ แล้วก็ท่านที่แทงในเว็บที่จ่าย 94 95 นะครับ ยอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับ บาท 2 บาทแนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เหตุผลคือยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ มันอาจจะหลุดรอบแรก อย่างเงี้ยรอบ2แล้วมันถูกรอบ3อะไรแบบนี้ครับ ส่วนถ้าถามว่าวันที่หลุดก็มีครับ อย่างเงี้ยครับถ้ามีหลุดแนะนำถ้าหลุดก็คือแนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันครับ แล้วรอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามครับ เพราะหุ้นรอบบ่ายมันมี3ชุดครับ มันจะหลุดน้อยที่สุดครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีหลุดนะครับ ยังไงก็มีหลุดครับ ถ้าไม่มีหลุดเลยคือผมโกหก ยังไงก็ต้องมีครับ แล้วค่อยมาตามทบเอามาอัดคืนเอาช่วงที่เลขมันเดินนะครับ ส่วนท่านที่ตามมาแบบมันถูกได้กำไรไปเยอะแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปแหละครับ แต่ว่าช่วงไหนจะได้มากน้อยผมไม่รู้นะครับ โอเคเอาวันศุกร์ไม่ได้ลงให้นะครับย้ำอีกทีนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ ของวันพฤหัสนะครับ